สวัสดีค่ะ วลีค่ะ เคยเป็นเกี่ยวกับเนื้องอกในรังไข่อะค่ะ ประมาณ 7 เซนได้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับพังผืดในมดลูกด้วยค่อนข้างหนาเนาะ ก่อนที่จะมีอาการก็คือไม่เป็นประจำเดือนมาประมาณ 3 ปีอะค่ะ พอประมาณเข้าปีที่ 3อะค่ะ เริ่มมีอาการปวด ปวดมากขึ้น ปวดรู้สึกว่ามีการผิดปกติละ ก็เลยทำการไปหาคุณหมอ พอไปก็ไปทำการตรวจเอ็กซเรย์ทุกอย่างเลยที่เขาทำการค่ะ น่าจะประมาณ 15,000 ได้ค่ะ ทำการตรวจครบเลยทั้งมะเร็งทั้งอะไรค่ะ ใช่ แล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็นเนื้องอกในรังไข่ค่ะ ประมาณ 7 เซนได้ แล้วก็มีพังผืดค่ะที่มดลูกค่อนข้างหนามากเลย เกิดจากภาวะที่ประจำเดือนมีการฝังตัวไว้อะค่ะที่ไม่หลุดออกมาประมาณนี้ ก็ไปที่นั่นเราก็จะมีการเช็คอินปกติเนาะว่าเรามาโรงพยาบาลที่นี่เพื่ออะไรค่ะ แล้วก็พอดีเพื่อนนะคะเห็นในเฟซว่าก็เลยทักมาถามว่าไปทำอะไรที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนาะ พอดีเพื่อนงั้นลองเอาผลิตภัณฑ์ไปทานดู ใช่ ก็เลยได้มาทาน 2 กระปุกเนาะ ก็คือสีเหลืองแล้วก็สีส้ม ทานไปประมาณอาทิตย์กว่าๆได้ค่ะ จะเริ่มมีอาการปวดท้องน้อยมากขึ้น แต่ว่าปวดพอทนได้เหมือนมีอะไรจะหลุด ใช่ปะ พอตอนเย็นนะคะ อาบน้ำก็จะมีหลุดออกมาเลย จากช่องคลอดค่ะ ประมาณเท่ารกแมวเลย จะเป็นเหมือนใยๆหรือเหมือนเลือดเสียค่ะ เป็นขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน ก็คือเท่ากับรกแมวที่คนเคยเห็นเนาะ เริ่มทานไปเรื่อยๆ ประจำเดือนก็เริ่มมาเดือนแรกก็จะเป็น ไม่ได้เป็นเลือดอยู่ ยังจะเป็นสีช็อกโกแลตและเป็นใหญ่ๆอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เป็นเลือดเท่าไหร่ เหมือนมันกำลังล้างออกมา ใช่ แล้วก็ พอประมาณเดือนที่ 2 ที่ 3 ก็จะเริ่มเป็นสีแดงปกติค่ะ ทุกวันนี้ก็ประจำเดือนก็มาปกติแล้ว ขอบคุณพอเรตีนะคะ ที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติทั่วไปเลยค่ะ